เรียกว่าสถานการณ์แย่แล้วนะครับสำหรับเกาหลีใต้ แมตช์สุดท้ายที่จะการันตีนะครับในการไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 นะครับ โดยกติกาของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะเพิ่มจาก 24 ทีมเป็นทั้งหมด 32 ทีมนะครับ โดยมีตั๋วทวีปนะครับ ทวีปละ 3 ทีม ซึ่งแอดมินคิดว่าทวีปเอเชียน่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น และก็ไทยนะครับ มีแชมป์เก่าคือเซอร์เบีย 1 ทีม เจ้าภาพอีก 1 ทีมนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออันดับโลกเรียงจากบนลงล่าง 15 ทีมนะ นั่นเท่ากับว่า ย้ำนะครับ นั่นเท่ากับว่าอันดับโลกไม่ควรเกิน 29 นะครับ ถึงจะอุ่นใจ แต่ตอนนี้นะครับ อันดับโลกของเกาหลีใต้อยู่ที่ 36 โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทุกคน แย่แล้ว โอกาสที่จะไปวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแย่ขึ้นทุกทีนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเวียดนามกันบ้างดีกว่า เวียดนามเนี่ยไม่ได้ไปวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ เนื่องด้วยโควต้าทวีป 3 ประเทศเนาะ จีน ญี่ปุ่น ไทยก็กินเรียบแล้ว เวียดนามจะต้องไปแข่ง FIVB Challenger Cup ซึ่งรายการนี้เขาจะนับคะแนนระดับโลกด้วยนะครับ ถ้าเวียดนามชนะประเทศใหญ่ๆ แล้วก็ชนะแบบขาดๆ เวียดนามก็มีโอกาสได้ไปชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งเวียดนามจะมีโอกาสก็ต่อเมื่อเวียดนามชนะทีมใหญ่ๆนะครับ ประเทศใหญ่ๆ ลำดับโลกก็จะดีขึ้น ไม่ควรเกิน 29 ในเวียดนาม ก็ต้องรอดูนะครับว่าเวียดนามจะทำได้หรือไม่ แต่แอดมินมองว่าเวียดนามมีทูเยนแล้วก็มี 4T ด้วย ถ้ามีทั้ง 4T แล้วก็ทูเยน โอ้โห ยุโรปดีๆอ่ะคือฟาดนะครับ วากัสเลยหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เกาหลีใต้ด้วยนะครับ ปี 2027 ค่อยว่ากันเนาะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับผม